สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ เอา ตอมาเพิ่ม แล้วก็ ตัด เพื่อที่จะ ทำจำนวนหน่อนะคะ จริงๆก็เตรียมแปลงไว้ละ เดี๋ยว อีกสักวันสองวัน ค่อย โยกย้าย เอา หน่อที่เคยทำไว้ที่ออกรากแล้วขยายไป ย้ายไปบ้านใหม่ วันนี้ก็ สิ่งที่ทำวันนี้คือ ทำจำนวนหน่อแล้วก็ ตัดต่อเป็นท่อนๆ ขยายเนาะทำเพิ่มแล้วก็ ช้ำๆลืมๆให้รากมา แล้วก็วันนี้ก็ ใส่ปุ๋ยใส่สตาร์เกิลจี แล้วก็ ยาฆ่าหอย ใส่ยาฆ่าเพี้ย นะและอีกอันหนึ่งก็ ฉีด กันสนิม ก็ในนี้ก็จะเต็มไปด้วย สารพิษ แต่ว่า เราก็จะไม่ได้อยู่ใกล้เนาะก็ทิ้งไว้อยู่ชายทุ่ง เนาะชายทุ่ง ทำเป็น แปลงนี้ก็จะเป็นที่แปลงเป็นเหมือนแปลง ต้นแม่เนาะต้นแม่ต้นพ่อที่จะทำจำนวน ส่วนที่สวยๆแปลงอื่น เดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายทำให้ดู นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ อ๋อลืมบอกไปวันนี้เราอยู่ที่สวนตอพิตะ เนาะช่วงนี้ก็ ในเวลาเนี้ยก็ประมาณสัก บ่ายสามอากาศกำลังดีเลยปกติโอ้โหร้อนมาก นะคะ ปกตินี่แบบจะร้อนสุดๆ แต่ว่าวันนี้อากาศจะเย็นสบายเลยทำงานได้ ก็ถือว่าวันนี้ก็ได้งานอยู่ นะคะ อยู่ที่สวนตอพิตะ สวัสดีค่ะ